Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมใน Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game นะครับผม ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับผม ในค่ำเวลาในค่ำเวลาอะไรวะ <laughs> ในเวลาค่ำๆแห่งนี้นะครับอ่าก็ ก่อนที่จะระเบิดศึกลีกนะครับผมก็มีแพ็คดีๆนะครับที่ผมจะต้องตีก่อนนะครับเพราะมันเป็นแพ็คที่ผมพลาดไม่ได้เลยนะครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ อะไร อะไรของมึงเนี่ย <laughs> ยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่อ่ะมาลุยเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลานะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปตีลีกอีกนะครับแต่ว่ามันก็คงต้องกินไดโนเสาร์จัดๆเลยนะสามยกกับ JW พันห้าวู้ฮู้เริ่ม เจ้าพ่อเจ้าแม่ของเกมนี้ก็ได้ปรากฏตัวอีกแล้วนะครับ <laughs> เอ้ยบ้าจะจัดเลยวันนี้เราต้องสู้แบบ เรียกว่าออกอาวุธเลยเนี่ย เรียกว่าหลังชนฝา ถอยไม่ได้เลยเนี่ยถ้าถอยนี้เรียกว่าลงคลองอย่างเดียว <laughs> เอ้ยอะไรกันวันนี้อะอะไรกันวันนี้อ่าตัวนั้นมีพันห้าเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับมันต้องเปลี่ยนตัวมาอยู่แล้วแน่ๆนะครับแล้วก็โอ้โหสามพันแปดเลยเหรอเฮ้ยแกล้งกันหรือเปล่านี่อ่ะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็ต้องเอานุกต้องเราต้องมีนุกนะเราต้องมีนุกด้วยนุกที่แข็งแกร่งด้วยถ้าไม่แข็งแกร่งไม่ได้นะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ผมไม่มั่นใจตัวนี้เท่าไหร่เลยเออไม่มั่นใจเลยเอาตัวนี้แล้วกันอ่ามา <laughs> ยังไงฉันก็ต้องชนะแกอยู่แล้วเลย อือหือดูเดือดเลือดพานโอ้โหดูตัวมันใหญ่กว่าเราเยอะเลยทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยเออผมรับ damage ได้ทีหนึ่งห้าเก้าเก้าผมไม่ตายอย่างแน่นอนนะครับอ่าหนึ่งพัน มามา <laughs> เล่นเสี่ยงจัดๆเลยนะเนี่ยถ้าโดนมันตีนี่ มันต้องเออมันเปลี่ยนตัวเว้ยเออพันสามสี่สิบหกบอกแล้วไม่ตายง่ายๆอ่ะอึดคนอมตะสุดๆอ่ะโอเค อือหือผมมีสามแล้วนะมันก็มีสามเหมือนกันผมจะป้องกันหนึ่งสองนะครับแล้วก็เหลือไว้หนึ่งเอ้ยกลัวตายเหมือนกันเนี่ยคุราจัง เห็นเข่าของฉันมันมันสวยใช่ไหมเฮ้ยแต่ตัวนายก็สวยเหมือนกันนะม่วงจะจัดเลย <laughs> เอ้ยยังอยู่ได้ รอดพ้นจากคมเขี้ยวอสูรกายมาได้ <laughs> มาเก็บให้หมดเลยนะครับ อุ้ยมันมีสี่แล้วอะทีเนี้ยมันโจรทะยานแน่ เรียกว่ากัดดั้งจมูกผมหักแน่นอนเฮ้ยมันก็ได้ตัวสิอย่างงี้ป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับแล้วก็เหลือไว้สามมา <laughs> เสร็จโก นั่นมีแค่ห้าเองเอาสิเฮ้ย โจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งเอาเฮ้ยเข้าทางสุดๆโจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งนะครับผมก็จะ เหลือไว้หนึ่งตาหน้ามันมีห้าใช่ไหมเราป้องกันหนึ่งสองสามสี่นะผมว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้นะผมจะเรียกสแต็กมันให้หมดเลยนะเพราะว่า ไม่ได้เดี๋ยวนกผมตายแล้วจะเล่นยากนะโจมตีสี่มันเหลือหนึ่งอีก คอนดวยบ้าจริงๆเลย <laughs> ไม่รู้จะพูดไปยังไงดีเอ่อป้องกันหนึ่งสองสามมีสิทธิ์ตายนะอ่ะไม่เป็นไร เฮ้ยตายแน่ทีนี้ถ้ามันโจมตีห้านี่ผมไปปรโลกเลย <laughs> ตายไหมโจมตีสี่ยังอยู่ อือไม่เอาละ ไม่เอาละชักเครียดแล้วนะครับเออเปลี่ยนตัวดีกว่ามาเปลี่ยนตัว อือ ต้องเอากันสักหน่อยโจมตีหนึ่งโจมตีสอง อ่าโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นี่ไงเห็นไหมผมอย่างเงี้ยผมกลัว รับ damage ได้ทีนึงแต่ผมหมด stack เลยนะโอ้โหเนี่ยแหละเลยเกลียดตรง <laughs> เลยเกลียดตรงเนี้ยหนึ่งสองสามอ่ะไม่ได้เว้ย มันจำเป็นจริงๆนี่นะ มันจำเป็นจริงๆ กลับมาแล้วสินะ T-Rex <laughs> ไม่ใช่ T-Rex indominusrex ชิบหายผมตายอย่างเงี้ยเอ้ยโดนกัด เออล้มยากเลยทีนี้ ตายแล้วแล้วจะไปล้มไม่บาเกเลียนยังไงวะเนี่ย <laughs> บ้าจะจัดเลยนะเนี่ย นกผมตายไปแล้ว ตายแล้วน้องแก้วเอ้ย <laughs> เปลี่ยนตัวสิครับ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้สงสัยจะล้มไม่ได้นะครับแล้วก็โอ้โหจะพอไหมเนี่ย บ้าไปแล้ว โจมตีสี่ผมตายสิครับอย่างเงี้ยเออ แล้วมีแค่เจ็ดด้วย น่าจะจัดเลยนะเนี่ย มามาวัดใจกันนะครับ เฮ้ยมันมีแค่ สองพันสามร้อย เองแต่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ <laughs> เยอะมากเอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็ ป้องกันหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็เหลือไว้หนึ่งโอเค ตายซะอย่าอยู่เลยยังไงเราก็ได้เปรียบ stack หนึ่งนี่นะเรียบร้อย <laughs> บ้า แกก็ไม่เก่งมากเท่าไหร่หรอกไอ้บักเกเลียนมาเลย กล้าไหม โจมตีสี่เสร็จโจรไม่นะโหนี่มันกองโกสุขันเลยนะเว้ย ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยเอ้ยแขนจะจัด งับดั้งจมูกมัน งับ เรียบร้อยปากมันยาวไงยื่นออกมานะเลยงับดั้งจมูกซะเลยเฮ้ย โอ้โหเรียกว่าเฉียดจัดๆนะ <laughs> เกือบไปแล้วถ้าแพ้นี่โอ้โห อาพาโต เกือบห้าพัน <laughs> แล้วก็ฝูงบรรดานก นกกี่ทั้งหลายโหนกกี่เต็มเลยชิบหายแล้วนกกี่ไม่ธรรมดาด้วยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่ได้ว่ะชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้ damage ต้องมานะถ้าไม่มาไม่ได้นะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ไม่อะผมว่า T-Rex ล้มได้เพราะว่า T-Rex เก่ง <laughs> T-Rex เก่งนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เฮ้ยมันไม่ได้จริงๆว่ะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งอะแล้วก็เอาเฮ้ยแต่ T-Rex หกร้อยสิบสองนะตัวนี้มันหกร้อยไม่เอาหกร้อยสิบสองนี่ว่ะ อ่าแล้วก็ต้องเอาพืชไปสักตัวหนึ่งโอ้พืชเราแข็งแกร่งสุดๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> เฮ้ยหรือว่าเอา เอา damage เยอะๆดีวะเราต้องล้มสองตัวเลยนะเอา damage เยอะๆดีกว่าโอเค <laughs> อย่างนี้ก็ล้มง่ายหน่อยนะ ก็ไม่รู้จะง่ายหรือเปล่าแต่ว่าลุย มา <laughs> มาเอากันซะหน่อยมาเล่นกันสักยกหนึ่ง เอ่อดูตัวนี้ดิโจมตีเจ็ดร้อยกับพันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเก็บ stack อย่างเดียวนะครับ <laughs> เล่นง่ายหน่อยง่ายกว่ายกแรกเยอะผมว่า เอ้ยเปลี่ยนตัวมาแล้วแต่ damage มันจัดเลยนะพันกับห้าสิบ แปดนะครับ โจมตีหนึ่งชิบหายแล้วแต่ว่าเอ้ยดีแล้วแหละความได้เปรียบมันจะได้หมดไปนะครับ <laughs> มันเปลี่ยนตัวเหมือนเดิมเลยว่ะอืม เมื่อมันโจมตีหนึ่งเราก็จะป้องกันหนึ่งสองดีครับ <laughs> จะอยู่ได้ไงอ่ะก็ต้องป้องกันสองอยู่แล้วป่ะนี่มันเปลี่ยนแค่ตัวกลางตัวเดียวอ่ะไร้สาระจริงๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีต้องบอกว่าไร้สาระจริงๆโอเคยังไงอาพาโตมันล้มเราไม่ได้ง่ายๆหรอกเพราะมันมีแค่ห้าร้อยเองนะครับอ่ามา เก็บไว้สิ <laughs> ยอมเป็นเหยื่อหน่อยทีเล็กเจนสอง ตายไหมเนี่ยโจมตีสามเองชิบหายแล้วเออผมตายนะครับเหลือไว้หนึ่งอีก บ้าบอจัดๆเลยนะครับ มา การเปลี่ยนตัวต้องเริ่มต้นขึ้นแล้วนะเปลี่ยนตัว โจมตีหนึ่ง โจมตีสองโจมตีสามเลยต้องโจมตียันสามเลยนะครับแล้วก็มันเหลือหนึ่งใช่ไหมโจมตีสี่นะครับอาพาโต อุ้ยต้องป้องกันหมดเลยนะต้องป้องกันสามนะไม่งั้นผมตายนะอุ้ยเหลือตัวหลังอีกแล้วอะ มันจำจากใครมามันจำจากใครมา step การเล่นอย่างนี้นี่ bot มันลอกฉันมาเลยครับ <laughs> นี่มันลอกเรามาจะจัดที่หายจะจัดเลยนะเนี่ย โจมตีห้าไม่ได้แล้ว ทำอะไรไม่ได้ง่ายๆแล้ว <laughs> อุ้ยแต่เราจะถึง สี่พัน เหรอ ตายแล้วตัวนี้มี สี่พันสอง อีกโอ้โห ลืมคิดไปเลยนะเนี่ย เอ่อผมต้องทำอย่างนี้นะเปลี่ยนตัวมา เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปด เก้าสาม ยี่สิบเจ็ดเต็มที่โจมตีก็ได้แค่ สามพันแปด นะไม่ถึง สี่พันเก้า นะ หายแล้ว แต่มีวิธีชนะได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ เจ็ดร้อยโอ้โหแล้วเหลือสามร้อยเจ็ดสิบ เอ้ย เก็บ stack ให้หมด มายังไงมันต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆอยู่แล้วนะเปลี่ยนตัวนะครับ หายแล้ว โอ้ยโจมตีสองเองอ้า ตายแล้วมันเหลือไว้หนึ่งอีกแล้ว <laughs> อะไรกันวะเนี่ย เอ้ยเราจะแพ้เลยเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่เหลือไว้สาม ไอ้ยมันเหลือตัวหลังเราแพ้อีกแล้วอ่ะเอ้ย บ้าบอจะจัดเลยทีเดียวโอ้โหแพ้เลยอ่ะดูดิ แข็งจะจัด นี่มัน step การเล่นของเราเลยอ่าโดน step ของเราเอง สะท้อนเหมือนกระจกเงาเลยทีเดียว <laughs> แพ้ไปเลยนะครับเออพี่เฮพี่เฮที่วัฒนาการล่างไปแล้ว <laughs> ยังต้องหงายท้องเลยทีเดียวชิบหายแล้วทีนี้ต้องเอาจริงแล้วนะครับถ้าไม่เอาจริงนี่สงสัยจะปราบไอ้พวกบ้านี้ไม่ได้นะครับต้องเอากินพืชต้องเอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ไม่ไม่ได้แล้วว่ะมันต้องเอาเหมือนเดิมแล้ว <laughs> เอ้ยเล่นยากสุดๆเลยไม่ได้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 เลือดไม่มีนะครับเลือดน้อยเกินไปนะครับต้องเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็พืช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 ตัวนี้นะครับ ต้องเอาจริงกันแล้วเนี่ยสงสัยไม่ได้แล้วนะครับลุย ต้องเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนความคิดโจมตี โมโหจะจัด ไม่เอาไว้แล้วนี่นะโจมตีไปหนึ่งก่อนนะครับมา <laughs> มาเซ มาเลยเหลือแค่สี่พันแล้วใช่ไหม จิบหายเปลี่ยนตัวมาแล้วว่ะโอเคอุ้ยมันเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยอ่ะ มันทำเหมือนเดิมไม่มีผิดโจมตีหนึ่งนะครับมันทำเหมือนเดิมเลยอ่ะ เมื่อมันโจมตีหนึ่งอย่างนี้เราก็จะป้องกันสองนะครับ <laughs> ผมไม่ได้แล้วอ่ะเราต้องป้องกันนะครับถ้าเราไม่ป้องกันเราตายนะครับเก็บ stack ไม่ได้ด้วย อ้าวมันทำเหมือนเดิมไม่มีผิดเลย อะซ้ำนั่นไง <laughs> แต่คราวนี้เรามีมีมีแค่เจ็ดเองว่ะเราไม่มีแปดนะครับหายแล้ว <laughs> แต่เราก็หลอกล่อไงให้มันโจมตีสี่นะครับโจมตีสี่เอาแล้วเข้าทาง แต่เราเหลือเจ็ดว่ะไม่เหลือแปดนะครับ แต่มันไม่มี stack ไงเราก็เล่นง่ายขึ้นนะครับอ่ะเปลี่ยนตัวชึม แล้วก็โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม อ่า ไม่มี stack แล้ว <laughs> ป้องกันหนึ่งป้องกันสอง แล้วก็เหลือไว้หนึ่งโอเค <laughs> ตายนี่นะเฮ้ยจริงๆเราเราป้องกันแค่หนึ่งก็พอนะมันก็ล้มเราไม่ได้แล้วนะหนึ่งอะ <laughs> ไปไม่เป็นไรเอาชัวร์ มาเลยใส่เข้ามา เอ้ยโจมตีสองนึกแล้วว่ามันต้องเล่นแผนนี้ <laughs> เหลือไว้สองนะผมก็จะป้องกันหนึ่งสองสามสี่เลยแล้วเหลือไว้หนึ่งนะครับไว้ให้เพื่อนเปลี่ยนตัวโอเค <laughs> นึกแล้วแหละว่าแกจะต้องเล่นแบบนี้มาเลย <laughs> เอาพอโตน้อย โจมตีสาม ไม่ได้ทำอะไรฉันไม่ได้มีแค่สองใช่ไหม เมื่อมันมีสองผมจะป้องกัน หนึ่งสองสามป้องกันสามเหลือไว้สอง มาต่างคนต่างเร่ง stack อะเอาซิ <laughs> มันมีหกอยู่ที่มันโจมตีผมตายไหม โจมตีหกอยากรู้เหมือนกันว่าผมจะตายไหม ไม่ตายเหลือร้อยห้าสิบห้าทีนี้เรามึงตาย <laughs> โมโหจะจัดมาเปลี่ยนตัว แล้วก็โจมตีหนึ่งสองสามอุ้ยผมต้องโจมตีทั้งสี่เลยเหรอสี่นะครับแล้วก็เอ่อตัวนี้มีเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยผมป้องกันหนึ่งอยู่ไหมเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกห้าอาจิแล้วไม่พอนะครับมา แต่มันต้องโจมตีผมสุดตัวเพราะว่าผมเหลือหนึ่งนะครับโอเคเรียบร้อย ล้มจนได้ในสุด อืม โคตรอยากได้เลยตัวนี้ <laughs> ได้มันเท่จะจัดเลยอะนายทำไมมันเท่อย่างเงี้ยเออ โหยด้วยความเท่ผมก็เลยตายไปเลยยิ้มโจมตีผมเท่าไหร่วะไม่เห็นเลยนะไม่ได้ดูเลยนะแต่ผมมีห้าชนะแน่นอนตายซะอย่าอยู่เลย ตะกี้แกทำให้ฉันดูแย่นี่นะ ฟาดหน้าโอ้ยฟาดหาเข้าหน้าดิไม่ใช่ฟาดหน้า <laughs> เรียบร้อยวู้ฮู้ชนะแล้ว อ่าฝ่าจะชนะได้นะครับก็เข้าอยู่สู่ยกสุดท้ายแล้วนะครับผม <laughs> โอ้โหเดือดจัดจัดเลยอ่ะแล้วกูจะเหลือไดโนเสาร์ไว้ตีลีกไหมเนี่ยสภาพนี้อ่าอุ้ยถ้าสมบูรณ์แบบเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็อุ้ยต้องมีเนื้อว่ะโอ้โหแล้วเนื้อเรา เลือดน้อยจะจัด <laughs> เลือดน้อยจะจัดเลยยังไงต้องประคองเนื้อไว้นะครับเอ่อลุย อือหือเลือดโคตรน้อย เดี๋ยวดูดาโคเล็กก่อนดาโคเล็กโจมตีพันหนึ่งมันมีก็มีพันห้านะครับเราก็เก็บไว้ <laughs> เอาเซ ยังไงก็เป็นต่อตรง stack นึงแหละเปลี่ยนตัวชัวร์เปลี่ยนตัวนะครับเหลือหนึ่งจำมาไว้นะครับมีพันห้าแปดสิบเจ็ดนะครับโจมตีหนึ่งแน่ๆไม่โจมตีว่ะ เมื่อมันไม่โจมตี ชิบหายแล้วไม่โจมตีก็ไม่เป็นไรป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือไว้หนึ่งนะครับโอเคเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวนั้นมานี่เรามีเปอร์เซ็นต์ตายสูง <laughs> มีเปอร์เซ็นต์ที่เนื้อเราจะตายสูงไม่โจมตีว่ะชิบหายแล้วมันบีบเราเลยว่ะ เดี๋ยวก่อน เรามีสี่นะตัวนั้นมีพันสองนะครับเรามีพันสี่อ่าเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวแล้วก็เราก็ ต้องเปลี่ยนตัวมาแน่ๆ อืม เปลี่ยนตัวเราจะตายอะดิถ้าเราตายนี่เราแย่เลยนะ <laughs> เราแย่สุดๆเลยนะเอ่อป้องกันไหม ป้องกันสาม เอ้ยชิบหายแล้ว stack มีเพียบมันมีห้าเลยอะชิบหายจะจัดเลย โจมตีเราไหม โจมตีห้าผมตายไหมเนี่ย เออตายอือชิบหายแล้วแล้ว stack ก็ไม่มีโอ้โห งานหยาบแล้วทีนี้ งานหยาบจะจัด <laughs> หยาบสุดๆนะเออโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็ นก เดี๋ยวมันมีสี่ใช่ไหมถ้าเราป้องกันหนึ่ง ไม่ได้ว่ะ ถ้าเราป้องกันหนึ่งนี่มันเปลี่ยนตัวมา มันมีสามมีสามมันล้มผมได้แน่นอนนะครับมาเก็บไว้ตายซะอย่าอยู่เลย กะว่าจะไม่เปลี่ยนเนื้อมาแล้วเชียวเฮ้ย อันตรายจะจัด อืมมาวัดใจกันนะครับ <laughs> วัดใจกันตรงๆโจมตีสิผมตายสิครับอย่างเงี้ยเออโอ้โหผมมีต้องพันเก้านะนั่นน่ะ แต่ก็ตายไปแล้วพันเก้าแต่ก็ตายไปแล้ว เออโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเฮ้ยอยู่ว่ะ หกร้อย หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปด อกสามสิบแปดอ่าผมป้องกันหนึ่ง แล้วเหลือไว้หนึ่ง มาตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ <laughs> จิกให้หงายท้องไปมามาวัดใจกัน ดูซิว่ามันโจมตีสี่แล้วบวกค่าอาจิผมจะตายไปโจมตีสามอุ้ยผมชนะเลยอย่างงี้ <laughs> โอเค เรียบร้อยตายซะเธออย่าอยู่เลย <laughs> ชนะได้ซะงั้นอ่ะ ตอนแรกพลาดไปแล้วนะครับนี่นะเรียบร้อย <laughs> ดีนะตัดสินใจเอาพืชล้มพืชไปเลยนะครับโอเคเรียบร้อยชนะด้วยนกแดงนะครับ เฮ้ยอย่าได้เจ็ดร้อยก็แล้วกันไหนๆก็เสียไดโนเสาร์ไปเพียบเลยนะปัดดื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 ดโอ้ยเจ็ดร้อย โอ้ยเฮ้ย แต่นี่ไงก็เป็น หกหมื่นสี่พัน แล้วไงอ่ะเก้าร้อยห้าสิบไม่เปิดอย่างแน่นอนนะเพราะว่าใบแรกยังเกลือเลย <laughs> ใบสองจะเกลือไหมล่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมีตรงที่ไม่เกลือแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิดโอเว่นไปจัดการรำคาญแล้วกัน <laughs> อ่ะมามันมาเปิดนี้กันนะครับการ์ดสองพันสิบแปดนะครับดูซิว่าผมจะเกลือไหมนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์เกลืออยู่เหมือนกันนะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> อ่ะมามาลุ้นกันนะครับเปิด แชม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  โอ้โหได้ดีเนจะจานนะครับ <laughs> จะเกลือใบที่สองหรือจะได้ดีมันก็วัดกันตรงนี้แหละปัด เฮ้ยวิบวับวู้ฮู้มีแง่ๆเลยมันลึกเหลือเกินนะครับ เอ้ยเห็นตูดแล้วหมีชัดนั่นไงหมีจริงๆด้วยแต่ก็โอเคอยู่ว้าวอาโทเดสอาโทดัสนะครับอืม <laughs> โอเค ซัม เพราะผมมีตัวหนึ่งนะก็ตัวนี้ตัวที่สองใช่ไหมเดี๋ยวรวมกันก็จะเก่งขึ้นแล้วนะครับ <laughs> สุดยอดเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะว่ามีอยู่ตัวหนึ่งนะครับเออนี่ไง อันน่ะทีนี้ก็จะมี damage แล้วสินะก็จะมีเลือดแล้วสินะ <laughs> ดูร่างสองหน่อย โอ้ยทีนี้ก็เป็นพันเลยอะแจ๋วจำสุดๆอ่ะพอดีฝ่ายนะครับก็ถือว่าเป็นศึกก่อนลีกที่แบบว่าทุลักทุเลพอสมควร <laughs> ทุลักทุเลจัดๆอยู่นี่ JW มันไม่ให้เราง่ายๆนะอืมแต่ผมก็เคยเจอง่ายๆอยู่นะเหมือนกันนะอ่าถ้าตอนง่ายๆใครไม่ตีก็ <laughs> ก็เรื่องของเขา <laughs> ตอนนี้มันโอ้โหมันยากจัดๆเลยนะก็ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เหมือนผมหรือเปล่านะอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์เบื้องล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย